สวัสดีครับ พบกับnaitonmai Gadget อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว PELICAN นะครับ รุ่น VB3 2220 LED นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉายนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด ก็เป็นพวงกุญแจได้ มี หนีบหมวกได้นะครับ หนีบกระเป๋าได้ นะครับ ความสามารถของมันเนี่ย ที่เขียนไว้นะครับ คือตัวมันเนี่ยสามารถส่องแสงสว่างได้ 9 แรงเทียนนะครับ เปิดต่อเนื่อง ได้ 34 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถส่องแสงในที่มืดสนิทเนี่ยได้ไกลถึง 12 เมตรนะครับ สามารถกันฝนได้ นะครับ มาตรฐาน IPX4 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะครับ ตัวที่มาลองเนี่ยเป็นตัวสีดำนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้ก็จะมีสีส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีดำนะครับ แกะดูนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉาย นะครับสำหรับคู่มือที่ให้มานะครับ ก็จะระบุรุ่น นะครับ แล้วก็วิธีการ เปลี่ยนถ่าน วิธีการใช้นะครับ ก็นี่ก็เป็นตัวไฟฉายครับ นะครับ วิธีการเปิดใช้งานนะครับ ก็เพียง ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ ปิด นะครับ นี้เราลอง มาหนีบหมวกดูนะครับ อันนี้คือหมวก กันไป นะครับ เวลาใช้งานก็ นะครับ เราใส่หมวกไปก็ส่องสว่างไป นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ถือว่า แสงที่ให้นะก็มีสีขาวนะครับ สว่างเลยทีเดียว เป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะครับ ก็จะมีน็อตซีลยึดนะครับ มีรายละเอียด นะครับ ต่างๆ ครับ ใครสนใจก็เข้าไป เลือกซื้อได้นะครับ ที่naitonmai Gadget นะครับ สวัสดีครับ